สวัสดีครับ SAHARUAMYA และอุปกรณ์แพทย์นะครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับการใช้งานนะครับตัวเครื่องวัดความดันนะครับ ตัวนี้ของ ACE✚MED นะครับ โมเดลนะครับ AOJ-30A นะ ตัวนี้มีจุดเด่นนะครับ ตัวนี้ก็คือสามารถที่จะ หน้าจอเปลี่ยนสีตามความดันโลหิตของผู้ใช้งานได้ด้วยนะครับ เขาสามารถแสดงผลเป็นสีเขียวนะครับ สีส้มหรือสีแดงได้ สีเขียวนี่ก็คือความดันโลหิตปกตินะครับ ถ้าสีส้มก็เริ่มสูงนะครับ ความดันเริ่มสูงแล้วนะครับ สีแดงนี่คืออันตรายแล้วนะครับ ใครที่มีผู้สูงอายุที่บ้านนะครับ ถ้าไม่สามารถที่จะดูค่าความดันได้นะครับ ก็สามารถสังเกตจากแถบสีได้นะครับ แล้วที่สำคัญก็สามารถรายงานผลเป็นเสียงภาษาไทยด้วยนะครับ การใช้งานเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมสาธิตการใช้งานให้ดูกัน จากที่เรานะครับแกะกล่องมาแล้วนะครับ ก็จะมีภายในเป็นแบบนี้นะครับ มีตัวเครื่องนะครับ มีแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นคัฟแล้วก็มีตัวอะแดปเตอร์นะครับ สามารถใช้ได้ 2 ระบบนะ สามารถใช้อะแดปเตอร์ก็ได้ หรือว่าใช้แบตเตอรี่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมเบื้องต้นเนี่ยผมจะใช้แบตเตอรี่ก่อนนะครับ อยู่ด้านหลังอย่างนี้นะครับ อันนี้เราก็เลื่อนตามลูกศรเขาจะมีลูกศรบอกก็เลื่อน แล้วก็ใส่แบตเตอรี่นะครับ ตามขั้วนะครับ ขั้วลบขั้วบวกใส่ไปเลยนะครับ ขนาดของแบตเตอรี่ก็เป็นขนาด 3A ครับ โอเค ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เขาก็จะมีให้ตั้งนะครับ ตั้งวัน นะฮะ ตั้งวันเดือนปีอะไรเนี่ยนะครับ ตั้งวัน ปี 2023 นะครับ ลองปิดเครื่องไปก่อนนะครับ เบื้องต้นการใช้งานก็ง่ายๆนะครับ เราก็ใส่นะครับตัวคัฟนะครับ ต่อเชื่อมสายนะครับ สายคัฟ เข้ากับตัวเครื่อง ครับลักษณะนี้นะจอเขาก็ใหญ่ดีเหมือนกันนะครับ ใหญ่ครับก็ใช้ได้นะ ตัวนี้ครับใหญ่อยู่นะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ ครับ 22 ถึง 42 เซนใช้ได้เลยครับ แขนเล็กแขนใหญ่ก็ใช้ได้ มีลูกศรบอกด้วยนะ มีลูกศรให้ใส่แนวนี้นะครับ เราปรับให้พอดีกับแขนเรานะครับ เราใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ แขนนะ เรียบร้อยแล้วก็เปิดเครื่องได้เลยครับ
กรุณาอย่าเคลื่อนไหว และทำตัวให้ผ่อนคลายนะคะ พร้อมตรวจสอบผ้าพันแขนให้ตรงกับระดับหัวใจค่ะ เริ่มวัดความดันโลหิตได้เลยค่ะ
แล้วก็นั่งนิ่งๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆทำตามที่ตัวเครื่องบอกนะครับ นั่งนิ่งๆนะครับ นี่เขาจะมีสัญลักษณ์พันต้นแขนโอเคนะครับ ให้ด้วย
ค่าความดันโลหิตขณะหัวใจบีบตัว หรือค่าบนของคุณ คือ 107 มิลลิเมตรประหลอด ค่าความดันโลหิตขณะหัวใจคลายตัว หรือค่าล่างของคุณ คือ 70 มิลลิเมตรประหลอด อัตราการเต้นของหัวใจต่อนาทีของคุณ คือ 65 ตามมาตรฐานองค์การอนามัยโลก ผลการวัดความดันโลหิตของคุณ ปกติค่ะ หากค่าความดันโลหิตของคุณในระดับสูงหรือต่ำ กรุณาพบแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพ และเพื่อความปลอดภัยค่ะ
ตัวนี้นะครับโชว์ผลนะครับ มีทั้งแถบนะครับ แล้วก็มีทั้งสีนะครับ แล้วก็มีทั้งเสียงด้วยนะครับ ผู้สูงอายุที่บ้านนะครับ ถ้าใช้ดูความดันไม่เป็นนะครับ ก็สามารถที่จะเอาสีนะครับเป็นตัวบอกได้นะครับ ว่าความดันสูงหรือต่ำยังไงนะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานสะดวกนะครับ ใช้งานง่าย เมื่อเราใช้เสร็จแล้วก็พับเก็บธรรมดากดปิดไปเลยครับ แค่นี้เองนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจสินค้าก็ติดต่อที่ร้านได้ยินดีให้คำแนะนำขอบคุณครับ